เอาเริ่มเลยค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
ขออนุโมทนาทุกท่านนะคะเดี๋ยวเราเริ่มกันต่อนะคะ ตอนนี้นะคะ เราถึงตรงนี้เนาะ เราแปลมาถึงตรงสุดท้ายนี่นะคะตรงนี้นะใช่ไหมคะตรงที่สมาธิท้องอ่ะฉัตถีตับแล้วตรงนี้เป็นจตุถีตับอันนี้คือจตุถีตับนะคะเป็นภายนอกและภายในคือฉัตถีตับนะคะอยู่ตรงนี้นะคะซึ่งตัวนี้เราก็จะแปลแบบนี้นะคะ เสนาสนะกรณถายะเพื่อประโยชน์แก่การกระทำซึ่งเสนาสนะแล้วเราก็ปิดอิติดังนี้อย่างเงี้ยนะคะเราต้องปิดอิติด้วยเพราะว่าเราขึ้นวัจเนนะนะ วัจเนนะด้วยคำแล้วก็อิติว่าเวลาปิดก็ต้องปิดอิติเวลาเราเปิดใช่ไหมเปิดห้องก็เปิดอิติว่าแล้วเวลาเราปิดก็อิติดังนี้นะตามนี้เลยนะคะ ตรงนี้เราเปิดใช่ไหมคะตรงนี้เราเปิดแล้วก็ต้องปิดนะคะทุกครั้งก็คือมาปิดตรงคำว่าอิติตรงนี้นะคะแปลว่าดังนี้นะคะตรงนี้พอเราปิดเรียบร้อยแล้วตรงนี้เราแปลหมดแล้วจบเหลือตัวนี้เองเหลือแค่นี้นะคะที่เราจะแปลกัน แล้วก็ดูตรงนี้เลย ปกติเนี่ยตทาเนี่ยมันเป็นกาลสัตตมีใช่ไหมคะ แล้วตอนนี้ ปณะเนี่ยค่ะตัวปณะเนี่ยมันเป็นนิบาตต้นข้อความแล้วตัวเนี้ยเราก็จะ ตัวเนี้ยกรณีพิเศษที่มันเป็นปัทมาวิภัตนะคะตัวเนี้ย ธรรมดามันเป็นเนี่ยนะอัพยยศัพท์ ในปัจจัยนะคะปัจจัยมี3ตัวนะคะเป็นอุปสรรคตัวหนึ่งนะคะตัวเนี้ยนะคะตัวอัพยยศัพท์เนี่ยนะคะมี3ตัวคือตัวแรกคืออุปสรรค ตัวที่2เป็นนิบาตต้นข้อความตัวที่3เป็นปัจจัย ตัวนี้อยู่ในไหนคะอยู่ในปัจจัยปัจจัยที่อยู่ในไหนคะ อัพยยศัพท์ นะคะ ตัวเนี้ย แล้วตัวเนี้ยตัวตะเนี่ยมันแปลว่านั้นใช่ไหมคะแล้วตัวทาเนี่ยมันเป็นเครื่องหมายของ ตัว สัตตมีวิภัตนะคะเราก็จะแปลตัวเนี้ย7นะคะสัตตมีวิภัตก็แปลว่า ในการนะคะมันเป็นสัตตมีนะคะตัวเนี้ยในการแล้วก็ตะเนี่ยแปลว่านั้นนะคะอย่างเงี้ยแปลว่าในการนั้นแต่ในที่นี้ไม่ได้แปลแบบนั้นเป็นปัทมาวิภัตแปลว่าอันว่านะใช่ไหมอันว่าการ นั้น นะคะตัวนี้แปลครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมวิธีแปลทำไมถึงไม่เหมือนเดิมมาดูตรงนี้นะคะเราต้องดูว่าธรรมดาเราต้องแปลว่าในการนั้นแต่อันนี้แปลว่าอันว่าการนั้น แปลแบบนี้เพราะอะไรเพราะตรงนี้ มันมีคำว่ากาละเนี่ยคือกาโลเนี่ยมาจากคำว่ากาละใช่ไหมและนี่มันใส่วิภัตติลงไปแล้วตามด้วยโหติ ถ้าเราเจอกาโลโหติอย่างนี้นะ ตัวตถาตรงเนี้ยที่เป็นกาลสตมีจะแปลเป็นหมายเลขหนึ่งก็คือปัทมาวิภัตตินะคะโอเคไหมก็แปลว่าอันว่านะคะเราก็มาแปลกันนะเปิดดูได้นะคะเพราะว่าทำไว้ให้แล้ว ตัวแรกที่เราจะแปลคืออะไรคะ ก่อนอื่นเลยเวลาเราจะแปลเราจะต้องดูก่อนนี่เป็นเลขอะไรคะ เลขนอกใช่ไหมคะ เวลาเราแปลเลขนอกเราแปลตัวแรกคือนิบาตต้นข้อความใช่ไหมคือปณะ ปณะเราก็แปลตัวแรกคือปณะแปลว่าก็แล้วตถาเนี่ยกรณีนี้เป็นหมายเลขหนึ่งนะคะก็คือปัทมาวิภัตติแปลว่าอันว่าอันว่าการแล้วตะนี่แปลว่าอะไรแปลว่านั้นอันว่าการนั้นนะคะทาเนี่ยการนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย จะแปลต่างจากเดิมแต่เดิมคือในการนั้นแต่ครั้งนี้จะเป็นอันว่าการนั้นนะโดยดูจากตัวไหนคะดูจากตัวนี้กาโลแล้วก็ดูจากโหติต้องมีคำว่ากาโลโหตินะแต่ข้างหน้าจะเป็นอะไรก็ได้แต่ตรงนี้เป็นเกี่ยวกับการนะคะ แล้วพอเราแปลตรงนี้เสร็จใช่ไหมคะเราเข้าใจตรงนี้หมดแล้วแล้วก็แปลจบใช่ไหมเราก็ต้องมาแปลตัวที่เป็นวิกติกตา เราเห็นว่าโหติเนี่ยมันคืออะไรคะคือหุธาตุใช่ไหมคะ ในความมีในความเป็นใช่ไหมคะเราก็รู้ทันทีเลยว่าตัวศัพท์ที่อยู่หน้าโหติเนี่ย นะจะต้องเป็นทำไมจะต้องเป็นวิกติกตาแต่ตัวมันเนี่ยเป็นวิเศษณะของใครคะของประธาน เนี่ยประธานเป็นการใช่ไหมการสัตมีใช่ไหมอันนี้ก็เป็นการเหมือนกันตัวนี้มันขยายตัวนี้อย่างนี้นะคะมันก็คือ ตัววิกติกตาเนี่ยมันเป็นอะไรคะเพราะมันอยู่หน้าตัวหุธาตุมันก็แปลว่าเป็นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็มาแปลตัวนี้ก่อนนะคะ วับปะเนี่ยนะคะวับนะอ่านว่าวับนะคะปะมังคละกาโลนะแปลว่าเป็นนี่คือวิกติกตาและการก็คือตัวนี้การนะคะแล้วตัวนี้แห่งใช่ไหมคะตรงช่วงนี้มันก็จะเป็นฉัตถีตับใช่ไหมคะแห่งอะไรคะมงคล ในเพาะการหวานแต่หนังสือเฉลยบางทีก็ใส่คำว่าอันนะคะ คือในพจนานุกรมหนึ่งเนี่ยเขียนว่าการนะคะแต่ในหนังสือเฉลยก็เขียนว่าอันหวานนะคะเราก็แปลเป็นการแห่งมงคลในเพาะการหวานนะคะเรามาดูตรงที่เราหาจาก พจนานุกรมนะคะ เราก็มาดู นะคะ เมื่อกี้ที่ตัวที่เราหาใช่ไหมคะ วัปปะใช่ไหมคะ ทำไมอันนี้ไม่เจอ หรือหาเร็วไหม มาเดี๋ยวนะคะ สงสัยอยู่อีกหน้าหนึ่งอ่ะเอามาดู หน้านี้นะคะ อยู่นี่อยู่หน้านี้นะคะ นี่ดูหน้านี้นะคะ นี่นะเราจะเห็นชัดๆนะเห็นไหมคะตัวนี้มันเป็นอะไรคะ ตัวอันนี้กาโลเนี่ยนะคะมันเป็นปุงลิงนะคะ อันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงเป็นประธานนะคะมันเป็นวิกติกตามันก็แปลว่าการนะคะการเป็นที่กระทำซึ่งมงคลในเพราะการหวานนะคะแล้วตัวมันเองเนี่ยเป็นอะไรคะตัวมันเองเนี่ยเป็นจตุถีนะคะ จตุถีตับปุริสสมานะคะแล้วอยู่ แล้วตัวนี้มันจะเป็นอ๋อตัวนี้คนละตัวกันนะคะอันนั้นมันตัวแรกอันนี้เป็นฉัตถีตับปุริสสมานะคะมีสัตตมีตับปุริสสมาเป็นภายในคนละตัวกันนะคะเมื่อกี้เราอธิบายตัวนี้ไปติดตัวนี้คนละตัวกันอันนี้คือจตุถีนะคะเป็นภายนอกแล้วข้างในภายในก็คือท้องเป็นฉัตถีตับอันนี้เรียกว่า สมาท้องส่วนตัวนี้ก็เป็นสมาท้องเหมือนกันนะคะแต่ตัวนี้เป็นอะไรคะเป็นฉัตถีนะคะเนี่ย แล้วเป็นฉัตถีตับปุริสสมาใช่ไหมคะแล้วก็ภายในเป็นสัตตมี ภายนอกเป็น6ภายในเป็น7นะคะสัตตมีตับปุริสสมาเป็นภายในนะแล้วก็แปลให้รู้ว่าเนี่ยมันมาจากไหนอย่างนี้นะคะนี่คือในดิกนะคะพจนานุกรม เรามาแปลตามนี้นะคะ ตทานะคะเราเริ่มจากปณะก่อนปณะก็ตทาอันว่าการนั้นว่าปะมังคละกาโลเป็นการแห่งมงคลในเพราะการหวานเป็นนี่คือวิกติกตาต้องใส่ตัวนี้จะได้ไม่โดนหักคะแนนแต่ตัวนี้ถ้าเกิดเราแปลไม่ได้เราใส่ทับศัพท์ไปเลย ใส่คำว่าเป็นแล้วก็ใส่ทับศัพท์อย่างนี้ถ้าเราแปลไม่เป็นนะไม่โดนหักคะแนน แล้วก็ลันโยเมื่อกี้แสดงให้ดูแล้วเป็น6ใช่ไหมคะก็แปลว่าของ อันนี้แปลว่าพระราชาก็ของพระราชาใช่ไหมคะแล้วโหติก็คืออะไรย่อมเป็นนะโอเคไหมเราก็ได้ครบหมดนะ นะตามนี้ นะ อันนี้เราได้ครบหมด เมื่อกี้หัตถกรรมก็ให้ไปแล้วเนาะบอกไปหมดแล้วนะ ตอนนี้เรามาดูตถานะคะมาดูตถาก่อนนะคะ นี่นะคะตถา ตถาเนี่ยนะคะ เป็นอัพยยศัพท์ ที่อยู่ในอะไรคะที่มันมีปัจจัยใช่ไหมคะเราอยู่ตรงปัจจัยไม่ใช่อุปสรรคไม่ใช่นิบาตนะอันนี้แต่ว่าตัวมันเองอ่ะเป็นกาลสัตตมีด้วย นะคะมันเป็นแล้วมันอยู่ในนี้ด้วยมันแปลว่าในการนั้นยกเว้นอันว่าการนั้นเนี่ยอันว่าการนั้นเนี่ยคือหมายเลขหนึ่งเป็นประธานนะตัวมันเองมาจากตะศัพท์ที่แปลว่านั้นใช่ไหมคะแล้วทาเนี่ยเป็นปัจจัยที่อยู่ในอะไรคะ ทาเป็นปัจจัยที่อยู่ในอัพยยศัพท์ตรงปัจจัยนะคะ แล้วก็เครื่องหมายก็คือสัตตมีนะคะตัวทาเนี่ยอยู่ในเครื่องหมายสัตตมีนะคะที่โชว์ไปแล้วครั้งที่แล้วนะคะนะ อันนี้นะคะคือ7นะคะ อันนี้คือครั้งที่แล้วเราสอนไปแล้วก็โชว์ตัวนี้ไปแล้วนะคะ ตัวนี้ อันนี้เป็นโต อ๋ออันนี้เป็นโตคนละตัวกัน จะมีตัวหนึ่งที่เป็นตทานะคะตทา ตทาก็ ไม่รู้อยู่ตรงไหน แต่โชว์ไปแล้วอ๋ออันนี้ก็โชว์ตทาไปเรียบร้อยแล้วเนาะครั้งที่แล้วก็โชว์ตทาไปอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้ออกคนละตัวกันอันนี้ไม่ใช่ตัวทานะ เนี่ยนะ แต่อันนี้ตรงนี้เป็นโตปัจจัยไม่ได้โชว์ตัวทานะทาก็ไม่มีให้ดูนะแต่อยู่ในหนังสือนะคะ โอเคนะคะก็จบตรงจุดนี้ไปก่อนแล้วเราก็เริ่มอันใหม่ อันนี้เราก็มาเริ่มตรงอันใหม่นะคะ ตรงนี้เข้าใจหมดแล้วเนาะ ตรงนี้ไม่มีใครสงสัยอะไรแล้วนะตรงนี้ได้หมดทุกคนเลยนะ เข้าใจหมดนะถึงตรงนี้เรียบร้อยไปแล้วนะว่าตถาตัวเนี้ยมาเป็นหมายเลขหนึ่งปฐมาวิภัตติเพราะอะไรเพราะมันมีคำว่ากาโลกับโหตินะตอนนี้เรามาแปลตัวโสตรงนี้นะเราเห็นตัวโสเนี่ยคือทำหน้าที่เป็นประธานนะคะแต่มันเป็นเงา เราก็ต้องทำไมคะต้องหาตัวจริงใช่ไหมเพราะมันเป็นวิเศษณะต้องหาอะไรคะต้องหานามมา อย่างนี้นะคะแต่ตอนนี้เราก็ดูก่อนว่าอันนี้เป็นอะไรคะอันนี้เป็นเลขนอกใช่ไหมอันนี้เป็นเลขอะไรคะเลขในใช่ไหมคะอันนี้คือเลขใน แล้วก็ดูเลขในก่อนเลยเลขในไปสิ้นสุดตรงไหนแล้วก็ต้องมาหาอิติอาจจะอิติแล้วเห็นไหมนี่เปิดตรงนี้แล้วก็ปิดตรงนี้เนี่ยเปิดปิดตรงนี้เลยนะนี่เลขใน แต่เลขนอกอ่ะเลขนอกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมยังไม่ปิดเลขนอกก็หาไปเรื่อยๆหาตรงไหนคะ หาตรงจุด full stop เลขนอกอยู่ตรงนี้ แสดงว่าตัวเนี้ยเริ่มจากตัวนี้ใช่ไหมเลขนอกแล้วก็ปิดตรงนี้เห็นปิดตรงนี้มาจุด full stop ยาวเลยใช่ไหมแล้วก็แปลประโยคนี้ก่อนนะคะแล้วก็เริ่มตัวเนี้ยมันเป็นอะไรคะเป็นเอกวจนะใช่ไหมแล้วเป็นอะไรคะ มันก็เป็นเอกวจนะเหมือนกันอันนี้เห็นไหมคะตัวเนี้ยเป็นเอกวจนะเหมือนกันแล้วอันนี้มันลงอะไรคะมันลงสิใช่ไหมมันเป็นกริยาคุมภาคดูตรงจุดใช่ไหมคะเป็นกริยาใหญ่กริยาใหญ่แล้วก็เป็นอะไรคะตรงสิก็เป็นเสียงสั้นก็เรียกว่ากริยาอาขยา แล้วมันลงอะไรคะเนี่ยมันลงอี อีอะไรคะอีอชัตตนี อีอชัตตนีแล้วมันทำไมคะมันก็รัสสะอีรัสสะอีให้เป็นอะไรคะให้เป็นอีเนี่ยรัสสะเป็นสระอีอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ดูตรงเนี้ยว่าธาตุมันคืออะไร เราเปิดดูในนี้นะคะเห็นนะคะ นี่นะ นี่นะคะ มีหลายอัน ทำเยอะ อันนี้ก็เจอแล้วนะคะ เจอแล้วนะคะอันนี้ แล้วก็มาดูตัวนี้นะคะเดี๋ยวเห็นชัดเลยนะคะ ตอนนี้เราจะเห็นว่า ปาวิสิเนี่ยค่ะ เห็นชัดเลยใช่ไหมคะตรงนี้ปาวิสิเนี่ยมันเป็นกริยาในที่นี้มันเป็นกริยาคุมภาคมันอยู่ตรงจุด full stop ใช่ไหมคะแล้วมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าเข้าไปแล้วนะคะเวลามันแปลว่าเข้าไปแล้วเสร็จเนี่ย แล้วเราก็มาดูตรงนี้ว่ามันเป็นอะไรคะวิสธาตุนะวิสธาตุในความเข้าไปเนี่ยมันแปลว่าเข้าไปนะคะวิสธาตุลงอาปัจจัยในกตุวาจกนะคะกตุวาจกมีปัจจัยทั้งหมด10ตัวต้องท่องนะคะและเป็นอีอชัตนีตามที่บอกนะคะแล้วตอนนี้ ปากกะอะนะลบอะสระหน้าทีฆะอะสระหลังเป็นอานะคะตรงเนี้ย ตอนแรกเนี่ยตัวปะเนี่ยมันจะเป็นตัวเดียวแล้วตอนนี้มันทีฆะพอมันทีฆะมันเลยเป็นสระอาเนี่ยตอนแรกมันเป็นสระอะใช่ไหมคะแล้วก็ทีฆะสระอะเนี่ยหลังด้านหลังเนี่ยด้านหลังปะเนี่ยให้เป็นอะไรคะให้เป็นสระอานะคะแล้วก็ เป็นเรียบร้อยแล้วแล้ว e ตรงเนี้ย e อาชตนีเราก็เปลี่ยนเป็นแปลงให้เป็นอะไรคะรัสสะอีให้เป็นอีก็กลายเป็นสระอีตามนี้เลยนะแปลว่าอะไรคะเข้าไปแล้วนะเราก็มาแปลตรงนี้ต่อ
อาจารย์คะเหลืออีก5 นาทีนะคะ
ได้เดี๋ยวอันนี้รวมหมดแล้วเนาะเราแปลตรงนี้ต่อเลยนะคะ โส ราชานะเราแปลไปเลยนะคะโสราชาโสราชาอันว่าพระราชานั้นนะคะแล้วกิริยาในระหว่างอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้อันนี้ถ้าเกิดเราต้องหากิริยาคุมภาคแบบนี้นะกับประธานให้มันเหมือนกันวจนะเดียวกันนะแต่นี้เวลาเราแปลเราก็ขั้นตรงนี้กิริยาในระหว่างนะสุตวานะคะเราก็แปลสุตวาก่อนสุตวาทรงสดับแล้วแล้วก็อิติว่านะคะอย่างนี้นะคะพอเราแปลตรงเนี้ยสุตวาเนี่ย ตรงนี้นะคะเห็นไหมคะ ตัวเนี้ยเอาไว้ทำอะไรเอาไว้เปิดตรงนี้เห็นไหมคะเปิดตรงนี้แล้วก็เอาอิติมาเปิดห้องเข้าไปเปิดประตูเข้าไปนะก็ฟังนะคะสุตวาแปลว่าฟังแต่พอเป็นราชาศัพท์ทรงสดับแล้วแล้วก็อิติว่าพอเราเข้าไปในเลขใน เข้าไปเนี่ยเราต้องแยกตัวนี้ออกมาเป็นสามศัพท์คือกิละตัวหนึ่งอาคตาตัวหนึ่งอิติตัวหนึ่งกิละเนี่ยก็แปลว่าอะไรคะแปลว่าได้ยินว่านะคะแล้วก็เสร็จเราก็แปลตรงนี้เรียบร้อยแล้วกิละแล้วก็มาซ้ายมือ ปัจเจกพุทธาก็เป็นประธานใช่ไหมคะเป็นพหุวจนะถูกไหมปัจเจกพุทธาก็ต้องแปลว่าอันว่าใช่ไหมคะก็อันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายอย่างเงี้ยนะคะเสร็จแล้วเราก็แปลตัวกิริยาอาคตา อาคะอาเนี่ยมันเป็นอุปสรรคมันแปลว่ากลับความ เห็นไหมคะแต่ไอ้คตะเนี่ยมันมาจากอะไรคะมาจากคมธาตุแปลว่าอะไรคะแปลว่าในความไปมันก็เลยกลายกลับความก็เลยกลายเป็นมาแล้วตะเนี่ยคตะเนี่ย มัน ลบมะใช่ไหมคมธาตุเนี่ยลบมะที่สุดธาตุแล้วลงตะปัจจัยก็กลายเป็นคตะตะนี่คือตะปัจจัยแปลว่าอะไรคะแปลว่าแล้วก็กลายเป็นอะไรคะมาแล้วอย่างเงี้ย สลับก็คือกลับความนะคะแล้วก็มาแปลตรงนี้ต่อว่าแปลว่ามาแล้วอย่างนี้นะคะแล้วก็ รวบไปเลยตรงนี้นะคะ เราก็ต้องมาต่อตรงนี้ก่อนนะคะอาคตามาแล้วอิติทางนี้เห็นไหมคะตรงนี้จบวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะเนี่ย เนี่ยกีละได้ยินว่าใช่ไหมคะแล้วก็เนี่ย อันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายใช่ไหมคะอาคตามาแล้วอิติดังนี้จบแค่ตรงนี้ก่อนนะคะวันนี้ก็อนุโมทนาสาธุทุกท่านวันนี้ก็ฉุกละหุกนิดนึงนะ
ค่ะสาธุ
ความจริงจะแปล
กราบอนุโมทนา
ค่ะ
สาธุขอบคุณอาจารย์และให้ขอโทษ
ค่ะสาธุสาธุค่ะ
ทุกคน
ทุกท่านด้วยค่ะสาธุกับทุกท่านด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ